สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้แคลคูลัสระดับม.ปลายนะแล้วก็แคลคูลัสระดับปริญญาตรี Trick Math ในการสร้างข้อสอบนะเลขสวยคำว่าเลขสวยหมายถึงว่าอยากได้คำตอบเป็นเลขสวยงามนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สาม สาม สามนะหรือนะผลลัพธ์ออกมาเป็น สี่ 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 ก็ได้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้นะเดี๋ยวเราจะสร้างกัน นะเพียงแต่ว่าในคลิปนี้เน้นเอาเนื้อหาแคลคูลัสระดับม.ปลายแล้วก็ระดับปริญญาตรีมาเป็นตัวอย่างในการสร้างโจทย์ เพราะในคลิปนี้นะมีพื้นฐานแคลคูลัส นะ มีเทคนิควิธีในการสร้างโจทย์แล้วก็คำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบ แล้วก็หน้าสุดท้ายแบบฝึกหัดพร้อมเฉลย นะพื้นฐานที่ใช้ในการสร้างโจทย์นะก็มาจากแคลคูลัสระดับม.ปลายนะ ปฏิยานุพันธ์นะ f ใหญ่พรามเท่ากับ f ตัวเล็กนะ f ใหญ่ก็เรียกว่าปฏิยานุพันธ์ของ f ตัวเล็กนะ f ใหญ่บวก c เป็นรูปทั่วไปของปฏิยานุพันธ์ของ f ตัวเล็ก สัญลักษณ์แทนด้วย integrate fx dx นะ เรียกปริพันธ์ไม่จำกัดเขต นะเนื้อหาสำคัญจะอยู่ที่สองบรรทัดนี้ f ใหญ่พรามเท่ากับ f ตัวเล็ก นะ integrate f ตัวเล็ก dx ก็เอากลับมาเป็น f ใหญ่บวกค่าคงตัว ตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้กัน ปริพันธ์จำกัดเขตนะลิมิตจาก a ถึง b นะอินทิเกรตเสร็จแล้วก็แทนค่า x ด้วย a x ด้วย b ความหมายอย่างเงี้ยนะ ทฤษฎีบทหลักมูลของแคลคูลัสเนี่ยเรียนกันทั้งชั้นม.ปลายแล้วก็ปริญญาตรีละนะ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด ab f ใหญ่เป็นปฏิยานุพันธ์ของ f ตัวเล็กก็คืออินทิเกรตได้ f ใหญ่นี่แหละนะ อินทิเกรตจาก a ถึง b f ตัวเล็ก dx ก็เป็น f ใหญ่ b ลบด้วย f ใหญ่ a นะหรือใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่จำเป็นในการสร้างโจทย์นะแต่ก็เป็นนะ ก็เรียกว่า เนื้อหาชั้นม.ปลายแหละนะเดี๋ยวเราจะอ้างใช้กัน สูตรนี้นะ ความรู้ระดับม.ปลายนะ ที่อ้างอิงเมื่อกี้นี้อ้างได้เลยนะแต่ว่าพิสูจน์ให้เห็นเพื่อความมั่นใจในการใช้งาน อนุพันธ์ของ f ตัวใหญ่เป็น f ตัวเล็กนะอินทิเกรต f ตัวเล็กก็ได้เป็น f ตัวใหญ่บวกค่าคงตัว ลิมิตเดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์นะอินทิเกรตจาก x ถึง x บวกเดลต้า x ft หารด้วยเดลต้า x dt อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร t ก็ถือว่าเดลต้า x เป็นค่าคงตัว ดึงออกมาหน้าอินทิกรัลได้ ข้างในนี้นะอินทิเกรตก็ออกมาเป็น f ใหญ่แทนค่าด้วย x บวกเดลต้า x เนี่ยนะใช้ความรู้เมื่อตะกี้นี่เอง นะแล้วลบทิ้งด้วย f ใหญ่ x โครงสร้างนี้นะ f ใหญ่ x บวกเดลต้า x ลบด้วย f ใหญ่ x หารหารด้วยเดลต้า x มันก็คือบทนิยามของอนุพันธ์นะ d ของ f ใหญ่ดิฟเทียบกับ x มันก็กลับมาเป็น f ตัวเล็กนี่ไง นะ เพราะฉะนั้นนะของชิ้นนี้อ้างเป็นสูตรได้เลยนะเดี๋ยวเราจะเอาสูตรเนี่ยไปช่วยในการสร้างโจทย์ให้คำตอบออกมาเป็นเลขสวยงาม นะ เดลต้า x นะเขียนไม่ถนัดนะก็ใช้ h เข้าใกล้ศูนย์ก็ได้ นะ ตัวแปร x จะงงไปก็เป็นตัวเลข a ก็ได้นะ a บวก h ft dt มันก็ออกมาเป็น fa ก็เลือกใช้การตามความเหมาะสมนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรเป็นทฤษฎีละ ตัวอย่างเช่นนะ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ หนึ่งส่วน h อินทิเกรตจากสองถึงสองบวก h นะฟังก์ชันนี้เนี่ยนะ ถ้านักเรียนไม่รู้จักทฤษฎีหรือรู้สูตรที่พิสูจน์ให้ดูในหน้าที่สี่ กระจายอินทิเกรตจะทำงานยากมากนะ นะทำงานได้ก็จริงแต่เสียเวลาคำนวณเยอะ เราก็มองเลยว่านี่คือ เอฟ สอง ฟังก์ชัน f คือ x กำลังสอง ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสี่นะแทนค่า x ด้วยสองออกมาเป็นแปดสิบเอ็ด ตัวนี้ยังพอกระจายอินทิเกรตก่อน หาอนุพันธ์ทีหลังนะอินทิเกรตก่อนหาลิมิตทีหลังทำงานแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันแหละนะแต่อาจจะช้าใช้เวลานาน นะแต่ฟังก์ชันนี้อินทิเกรตไม่ออกเลยนะจำเป็นต้องใช้ทฤษฎีกันจริงๆลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ หนึ่งส่วน h นะ อินทิเกรตจากสองถึงสองบวก h ฟังก์ชันเนี้ย นะอินทิเกรตออกมาแล้วก็คือ เอฟ สอง นะ f คือสูตรนี้นะ แทน x ได้สองนะรูทเก้าก็เป็นสาม ตัวอย่างที่สามนี้เนี่ยนะถือว่าในชั้นม.ปลายนะอินทิเกรตก่อนหาลิมิตที่หลังทำไม่ได้เลย นะต้องใช้ทฤษฎีซึ่ง พื้นฐานนักเรียนม.ปลายอ้างเป็นสูตรได้นะพิสูจน์ให้ดูแล้วเนี่ยนะใช้เนื้อหาม.ปลายอย่างเดียว มาก็ออกมาเป็นไซน์พายส่วนสอง ตัวนี้นะระดับปริญญาตรีนะ ถือว่าอินทิเกรตก่อนหาลิมิตทีหลังได้ นะแต่จะใช้เวลานานกว่าอ้างสูตรเลย e กำลังหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประยุกต์ใช้งานสูตรเมื่อตะกี้นี่ แต่คำตอบก็ยังถือว่าเป็นเลขปกตินะยังไม่สวยงามเดี๋ยวเราจะทำคำสร้างโจทย์ ให้คำตอบออกมาเป็นเลขสวยงามกัน อย่าได้คำตอบเป็นเลขสวยงามนะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งร้อยสิบบวกหนึ่งก็ได้ นะสองสองสองอาจจะเป็นนะ สองร้อยบวกยี่สิบสองก็ได้นะ แยกโดยการบวก นะหรือนะแยกโดยการคูณก็แยกตัวประกอบออกมานะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สามคูณสามสิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบสอง สองคูณสามคูณสามสิบเจ็ด นะ การการได้คำตอบไปได้สวยงามนะจะรวมกันด้วยการบวกหรือแยกตัวประกอบเป็นการคูณอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำตัวเลขไปช่วยในการสร้างโจทย์ให้คำตอบออกมาเป็นเลขสวยงาม นะในคลิปนี้ใช้ตัวอย่างเนื้อหาแคลคูลัสนะ คำแนะนำในการ นะ สร้างข้อสอบแบบตัวเลือกนะคำตอบสวยงามนะได้แน่นอนนะแต่ว่าพึงระวังไว้นิดหนึ่งนะ ข้อสอบที่ดีตัวเลือกต้องดีด้วยนะไม่ใช่สร้างโจทย์ซะดีเลยคำตอบสวยงามแต่ตัวเลือกไปทำลายคุณภาพข้อสอบที่เราสร้างขึ้นมานะ ข้อสอบที่ดีตัวเลือกที่ดีมีหลายกรณีอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นข้อที่เจ็ด เนื้อหาของตัวเลือกควรเป็นเรื่องกลุ่มเดียวกันมีประเด็นคล้ายกันหรือเรื่องเดียวกันหรือเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะ หากตัวเลือกเป็นค่าคงตัวนะก็ควรจะ เรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยนะถ้าเป็นช่วงก็ควรจะเป็นช่วงทุกข้ออันนี้เป็นคำแนะนำในการ สร้างตัวเลือกหรือสร้างข้อสอบที่ดีอันนี้เลือกมาบางข้อให้เห็นนะ เราสร้างโจทย์แล้วนะโจทย์ยากแคลคูลัส สร้างคำตอบสวยงามแล้วนะพอไปสร้างตัวเลือกไม่ควรจะไปลดคุณภาพข้อสอบของเรา เอาตัวอย่างง่ายๆก่อนนะ ตัวนี้นะสร้างโจทย์ไปแล้วออกแบบมาอย่างดีนะเลือกคำตอบเรื่อยๆลบสองบวกสี่ลบหกบวกแปดลบสี่บวกสิบสองเนี่ยสร้างตัวเลขตั้งนานนะเพื่อให้คำตอบออกมาลงตัว แต่พอมาเป็นตัวเลือก นะ ตัวเลือก ทำลายคุณภาพข้อสอบที่เราตั้งใจทำมาตั้งนานนะ ข้อแปด ผ่านนะเรียงจากน้อยไปมากสมมติอย่างนี้นะ แต่ข้อเจ็ดไม่ผ่านนะ มันมีเลขคู่กับเลขคี่มันคนละกลุ่มกัน โจทย์เห็นชัดเลยนะเลขคู่บวกลบกันยังไงก็เป็นเลขคู่ก็แปลว่าตัวเลือกหนึ่งกับตัวเลือกสามทำลายคุณภาพข้อสอบที่เราอุตส่าห์ออกมาต้องนาน นะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำให้ระวังสักนิดหนึ่งนะ สร้างโจทย์ดีแล้วคำตอบดีแล้วอย่าให้ตัวเลือกมาทำลายคุณภาพข้อสอบของเรา อ่ะตอนนี้มาเนื้อหาตามคลิปนี้กันนะ สร้างโจทย์ที่มีคำตอบสวยงาม อยากได้คำตอบเป็น เก้าเก้าเก้า นะ มีตัวอย่างเยอะนะแต่ว่านี่ยกตัวอย่างฟังก์ชันให้ดูอันเดียว นะเบื้องหลังแยก factor แล้วสามกำลังสาม คูณสามสิบเจ็ด เราก็สร้างนี่เลยสามกำลัง x บวกหนึ่ง สิบห้าคูณ x บวกเจ็ดนะพอ x เป็นสองปุ๊บมันก็ได้ตัวนี้ทันทีเห็นไหม ถ้า x เป็นสองปุ๊บได้ตัวนี้เลย นะเราตั้งใจให้ได้คำตอบเป็นเก้าเก้าเก้าเราก็ดูว่าแยก factor ได้อะไร นะสร้างฟังก์ชันเลียนแบบ x เป็นสองได้เก้าเก้าเก้านะ เสร็จแล้วก็เอาฟังก์ชันนี้นะมาแทนที่นี่ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ หนึ่งส่วน h นะอินทิเกรตจากสองถึงสองบวก h สามกำลัง x บวกหนึ่งเห็นไหมสิบห้าคูณ x บวกเจ็ด คำตอบต้องเป็นเก้าเก้าเก้า นะงั้นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สาม สาม สามเราก็แยก factor ก่อนแล้วมาสร้างโจทย์ฟังก์ชันนี้สร้างได้เยอะนะ x นี่ก็เลือกเป็นหนึ่งเป็นสองอะไรก็ได้เห็นไหมสามารถเลือกให้มันสอดคล้องกันทำโจทย์ได้เยอะมากแล้วก็คำตอบออกมาเป็นเก้าเก้าเก้า อยากได้คำตอบเป็นปีคศนะสองพันยี่สิบห้า แยกตัวประกอบโดยการบวกก็ได้นะ อันนี้อันนี้ก็ยกตัวอย่างแยกด้วยการคูณ สร้างฟังก์ชันเลยนะ สี่ลบ x กำลังสี่ใช่ไหม สี่บวก x กำลัง สอง พอ x เป็นหนึ่งปุ๊บนี่ได้สามนี่ได้ห้าพอดีเลย ตรงนี้เลือกได้หลายแบบนะ เอฟ หนึ่ง ก็ได้สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เอาฟังก์ชันนี้มาเห็นไหม เอาเลขหนึ่งตัวนี้มาเป็นลิมิตหนึ่งถึงหนึ่งบวก h นั้นคำตอบตัวนี้จะออกมาเป็น สองพันยี่สิบห้า พอดี นะเพราะในคลิปนี้นะมีเนื้อหาทางทฤษฎีพิสูจน์ให้เห็นแล้ว นะมีคำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบและตัวเลือก นะ แล้วก็ตัวอย่างให้เห็นตรงหน้าแล้วก็หน้าสุดท้าย โจทย์พร้อมเฉลยนะนี่แค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะ อยากได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีวิธีสร้างต้องเยอะนะก็ไปลองฝึกทำกันนะ เอาละนะเนื้อหาในคลิปนี้ก็แนะนำการสร้างโจทย์คณิตศาสตร์ให้คำตอบออกมาเป็นเลขสวยงามโดยใช้เนื้อหาแคนคูลัส นะยังมีอีก หลายวิธีหลายเนื้อหานะก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ